มานะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นแรงใหญ่แค่นั้นแหละเล่นแรงใหญ่แค่นั้นแหละเล่นแรงใหญ่
วันนี้ ผมจะมาเล่นแรงใหญ่กันนะครับ
เซตนี้ดีสุดเซตนี้ดีสุดยิงแรงเกินแค่นั้นแหละ เราจะมาเล่น
ไม่ใช่แล้ว
มาเล่นแรง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เล่นแรงใหญ่นะครับคนดู
ไม่ใช่ วันนี้พวกเราจะมาเล่นแรงใหญ่นะครับ จะเล่นแรงใหญ่จนกว่าผมจะขึ้นแรงแดงแต่ไม่ขึ้นหรอกแค่มันพูดไปนั่นแหละ ไม่มีวันขึ้นแน่นอน
จังหวะนี้ผมไม่ได้ดูหนังอย่างเมามันนะครับเพราะว่าผมกำลังเหม่อลอยอยู่กับหนังครับ
นี่เพื่อนผมกำลังดูหนังอะไรสักอย่างครับ
จังหวะนี้เขากำลังยิงกันโป้งป้างโป้งป้างนะครับ ในหนังนะครับ
ตอนนี้เพื่อนผมกำลังดูหนังท้าตนเองนะครับ
โอ้ยโคตรเท่โคตรตึง
ตัวตึงเยาวราชเหรอ
ทุกคนผมขอผ้าโดดผมขอผ้าโดด โอ้ยคุณฟ้าผมไม่โดดตามอ่ะใครจะโดดโดดเลยไปละ
นี่ว่าผมจะโดดตรงนี้ แล้วมันดีมาก
เนี่ยโดดตามผมมาแค่นั้นแหละ
ตรงนี้ไม่มีใครเลยนะครับ แล้วผมก็ทิ้งเพื่อนสามคนนั้นนั่นแหละ เพื่อนมาคนเดียว ถ้าผมตายเขาน่าจะไม่ชุบ
ฟัก โอ้โคตรกากเลยเน็ตเดี๋ยวคนดู ตอนนี้เน็ตผม
ในผมโคตรดีอ่ะ
เน็ตผมกากมากนะครับทุกคนถ้าเกิดมีโอกาสผมจะใช้เน็ตดีแท็กนะครับ แค่นั้นแหละกากเกิน
ตอนนี้เน็ตผมดีมากเลยครับ เน็ตผมขึ้นสิบเจ็ดตลอดเวลา
เน็ตผมไม่ขึ้นทีละห้าสิบร้อยหนึ่งนะครับคนดูสุด
แปดบ้าง
เที่ยวเกาะเดี๋ยวโดนแน่
เกิน
โอ้โห
สุดเกินแค่นั้นแหละ
โหห้าสิบร้อยหนึ่งเลยเหรอ เน็ตอะ
โอ้เด็กเว้ย
โคตรตึง
ผมบอกเลยว่าเน็ตผมกากแค่นั้นแหละ
เวอร์เกินป่ะ
เมื่อยเดี๋ยวกัน
Amazing
นั่นแหละ
ส้มตำมาก
กัน ตาก็เลิกเล่น
จาก ผมจะวิ่งล่อน นั่งแคมป์ในบ้านมีป่ะวะ ปืนนี่มันเป็นปืนไรเฟิลป่ะ
เถอะไป
ไม่ใช่ปืนไรเฟิลว่ะ
กากกากกากก็เลิกเล่น
ใช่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  ถึงวันนี้คุณฟ้าเอ้ยผมอยากเอาอันนี้หลบว่ะ
พบศัตรูแล้ว
ดูมันโคตรเกะกะ ปืน
ไปเจอศัตรูอ่ะ เราไม่เจอสักคนเลยตอนนี้
ผมจะเดินไปที่คุณฟักคำโซยเขาอยู่นะครับ
ไม่ต้องเดินครับไม่ต้องเดินตามมาผมจะอยู่คนเดียว ผมอยากอยู่คนเดียว
ปืน Woodpecker นะครับ Woodpecker เลอเล้าเล้า Woodpecker อยู่ไหนวะ โว้ยสวยแค่นั้นแหละกระเป๋าสามเหมือนเขารู้ว่าผมกระเป๋าเต็มอะไรเงี้ย เหมือนเขารู้ว่าผมกระเป๋าเต็มเลยนะ ผมจะเดินไปตรงนี้เลยนะครับ ไปตรงนี้ดิมึงจะ mark ไปไหนล่ะเกม
ตอนนี้เมื่อเพื่อนผมมาร์คมั่วนะครับ
ผมว่ามันน่าจะแรงแค่นั้นแหละไอเกม
มีคนเต็มยศเลยอะ
ตอนนี้ผมได้มาลงเพื่อนผมแล้วนะครับ เพื่อนผมกำลังจะเข้าร้านค้านะครับ
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยสึกกดผิด โอ้ยทุกคน กดผิดแค่นั้นแหละ ว้าวเหมือนจะมีตัวแค่นั้นแหละ เหมือนมีตัวเลย ถึงเวลาฮีโร่
เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้เพื่อนผมเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เดี๋ยวผมไปช่วย
เพราะผมอยากจะบอกอย่างนึงก็คือผมหาปืน Woodpecker ไม่เจอ Woodpecker จ๋าอยู่ไหนจ้า Woodpecker Woodpecker อยู่ไหน โอ้ไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะหาในนี้ในตู้มีขายเปล่าวะแค่นั้นแหละมีขายด้วย อะไรจำเป็นเราซื้อไป ไม่ต้องสนใจใคร เพราะเราตึง มาตามเพื่อนไปนะครับจังหวะนี้เพื่อนผมก็ได้วิ่งไปตรงนั้นแล้วกินเห็ดอย่างอร่อยคำซุด ผมเดินตามเพื่อนไปนะครับ จังหวะนี้เหรียญ
ทำเพื่ออะไร
จังหวะนี้เหมือน
ตอนนี้
ตรงนี้เหมือนจะมีตัวนะครับทุกคนดูจากทรงได้เลยนะครับ ถ้าเกิดบ้านไหนมีศพก็แสดงว่ามีตัวแล้ว โอเค ทุกคนเหมือนว่าเพื่อนเราจะเก็บเหรียญรัวๆเลยฮะ แค่นั้นแหละทุกคนเราจะต้องระวังตัวแค่นั้นแหละ มันอาจจะมีตัว
แมนแมนแมน แมน ยกล้อเลยยกล้อเลย รถไปไหนน่ะเมื่อกี้รถยกล้อเลย
โอ้ยหนึ่งพันบาทเลยแค่นั้นแหละ
ทุกคนเห็นไหมว่ารถผมยกล้อ
โอ้ยไม่มีตัวเลยเหรอแถวเนี้ยโหล
นี่แหละ แมน เป็นเทพเจ้า เพื่อ ขึ้นสะพาน แล้วเราก็จะไปตรงนั้นตรงนั้นได้ตรงไหน แบบนึง รีบอยู่ มันคืออะไร เรามาทำอะไร ใช่ใช่ไหม
โอ้ย
เจ๊โดเอาไปเลย ไหน วิ่งใส่เลยไปนะเดี๋ยวยกล้อด้วย
โอ้ยแค่นั้นแหละตู้นี้ดีตู้นี้ดี
เตรียมยกล้อได้เลย ผมรีบเลยผมรีบ เจ็บเจ้าลงเจ็บ เพื่อนเพื่อนผมเจอโปเพื่อนผมเจอโปเอ้ยเพื่อนผมจะตายเพื่อนผมจะตาย
โอ้ยทุกคนมันโปมันโป
ดังไปเลยครับเมื่อกี้ คนที่ยิงเรานะครับเขากำลังขึ้นมาอย่างเร่งด่วน คนเยอะนะครับคนเยอะนะครับเข้าก่อนเข้าเข้าก่อน
โอ้ยเฮ้ยระวัง
ก่อนที่คุณจะตาย เชื่อผมด้วยครับ เชื่อผมก่อน อย่าทิ้งผม
คุณฟ้าหนี หนี
เฮ้ยอันนี้ไม่ทันอันนี้บ้างเลยไม่ต้องตามมามันมาแล้ว วันนี้เพื่อนผมกำลังได้วิ่งไปไหนสักที่หนึ่ง แล้วเพื่อนผมก็ไม่ช่วยผมผมเศร้ามาก ตายอย่างน่าอนาถ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ต้องวิ่งไปให้เร็วที่สุด
ตัดไปตอนที่ผมจะแพ้นะครับแค่นั้นแหละ
เฮ้ยทุกคนมันจะมีตัวเร็วกว่าด้านหน้า
ตอนนี้ ตอนนี้พวกเราได้ตัดไปตอนที่มีตอนที่พวกเราจะตายนะครับเหลือแค่คนเดียว คนเดียวเลย คนนี้แหละ
เฮ้ยทุกคนด้านหน้ามีตัวแค่นั้นแหละ
ต้องตายแน่
ไหวปะวะ ว้าวแค่นั้นแหละ
ต้องตายแน่ๆต้องตายแน่ๆเลยเบอร์สี่จะตายแล้วลงมาตอนเบอร์สี่เบอร์สี่แตกเบอร์สี่แตก ตายแน่ๆตายแน่ๆแค่นั้นแหละเบอร์สี่แตกตายแน่ๆตายแน่เบอร์สองก็จะแตกนะครับตอนนี้ผมตายแค่นั้นแหละ ตายแย่มาก
แค่นั้นแหละผมจะตายแค่นั้นแหละ
คนเริ่มล่อยหลอนะครับตอนนี้ มันแย่มากผมจะตาย ตาย
ไม่นะ ทุกคนผมจะรอดโอ้ยเชี่ยเพื่อนผมตาย ว้า
ตอนนี้ทุกคนตายหมดนะครับเหลือแค่เบอร์สองกับเบอร์สามนะครับเพื่อนผมเอง และตอนนี้พวกเราก็จะตายกันหมด
ว้าวว้าว
ทิ้งผมได้ไหม รู้ ก่อนเสร็จอะ เพื่อนผมจะแพ้นะครับตอนนี้ เหลือแค่เบอร์อะไรไม่รู้ ตอนนี้ก็เพื่อนผมจะตายนะครับแตกแน่แค่นั้นแหละแตกแตกยังไงก็แตกนะครับ ถ้าไม่แตกจะ Amazing มาก แตก
ตาย แต่อย่างนั้นผมก็ยังได้หนึ่งคิวนะครับแค่นั้นแหละ
เหลือแค่เบอร์ เหลือแค่เบอร์สองนะครับ วันนี้เบอร์สองจะตายแน่
วันนี้เบอร์สองวิ่งไปที่ไหน เฮ้ยมีคนขับรถมาเบอร์สองจะตายหรือไม่
ตอนนี้เบอร์สองใกล้จะตายแล้วนะครับแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ เบอร์สองก็เอาปืนอะไรมาก็ไม่รู้ แต่ก็มีสกิลนิดนึง เบอร์สองวิ่งใส่หรือเปล่าแล้วเบอร์สองยิงหินนะครับตอนนี้ เบอร์สองจะรอดหรือเปล่า เบอร์สองน่าจะรอดนะครับรอดแน่นอนครับรอด รอดก็คือรอดรอดก็คือรอดเอื้อ โอเคครับเบอร์สองไม่รอดแค่นี้แหละ
ยิง เบอร์สองวิ่งหนีเฉยเหี้ย
ก๊อฟไม่เล่นเลยนะมึงละ
จังหวะนี้ก็ได้มีคนด่าเบอร์สองอย่างไร้ค่านะครับ ก็คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จัดให้
จอร์จผม
ชาแนล ให้ถึง สองพัน sub ด้วยนะครับ